ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการอบรมแกนนำหมู่บ้านชุมชนและผู้ดูแลผู้ป่วยจิตเวชเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับดูแลผู้มีอาการทางจิตจากยาเสพติดรุ่นที่สองณห้องประชุมลีลาวดีโรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ กองทัพเรือเปิดหน่วยซิลจัดกิจกรรมรวมพลังรักเกาะพระรวมใจปลูกโกกางครั้งที่สามณศูนย์การฝึกสงครามพิเศษทางเรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเกาะพระอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนประกอบด้วยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือสโมสรโรตารี่อีคลับดอลฟินพัทยาแม่บ้านมหาดไทยอำเภอสัตหีบกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบโรงเรียนบ้านสัตหีบบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดบริษัทอุตภเปาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดและนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการเข้าร่วมโครงการเพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและร่วมเก็บขยะตามแนวชายฝั่งเกาะพระโดยพลเรือเอกชาติชายทองสะอาด ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้มอบหมายให้พลเรือโทพัลลภ เขม้นงานรองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นผู้แทนเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ บี เจ ซี Glass โดยบริษัทอุตสาหกรรมทำเครื่องแก้วไทยจำกัดมหาชนหรือ ที จี ไอ ผู้ผลิตบรรจุผลิตภัณฑ์แก้วชั้นนำในกลุ่ม บี เจ ซี ตัวแทนโดยนายนิติสำราญถิ่น Plant Manager เอ็ม จี พี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารส่งมอบเตียงกระดาษและเซ็ตที่นอนให้กับภาคีเครือข่าย หน่วยงานราชการและโรงเรียน ภายใต้โครงการโปรโตคอลแนวปฏิบัติ Bubble and Seal โควิด สิบเก้า สำหรับนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาสในชุมชนเพื่อให้ผู้ป่วยและผู้พิการในชุมชนได้รับการดูแลสุขภาพและฟื้นฟูร่างกายได้อย่างทั่วถึงอีกทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามนโยบายความยั่งยืนของกลุ่มบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและอยู่ร่วมกันกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน คุณออนนิดาวิมลวัฒนาพันธ์ รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์ บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน และคุณรัชดาอินทรชลิต รองกรรมการผู้จัดการบริษัทดนุเดชอุตสาหกรรมจำกัด ผู้ผลิตถุงขยะแชมเปี้ยน และคุณภูมิเลิศชัยเชิดสกุล ผู้อำนวยการคอมเมอร์เชียลเทรด บริษัทคาโออินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัด ได้มอบเงินบริจาคโครงการจำนวน สามแสน บาท ให้กับตัวแทนของโรงพยาบาล คุณชวีจันเลย หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงพยาบาลบางจาก จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วย สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก